スクリューを敵艦動き出しました。
かわされたか。
一つ約束しろ。俺より先に死ぬな。
俺たちは死ぬために戦ってるんじゃない。生きるために戦ってるんだ。たった一つの命だ。もったいない。
หนังได้ย้อนกลับไปในช่วงท้ายของสงคราม ขณะนี้เรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ที่มีกัปตันเรือที่ชื่อว่าคุราโมโตะเป็นคนควบคุมสั่งการ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังถูกเรือดำน้ำของศัตรูโจมตี กัปตันคุราโมโตะก็สามารถสั่งการพาเรือหลบตอร์ปิโดของศัตรูได้ แถมยังได้ยิงสวนกลับไป จนสามารถจมเรือดำน้ำของอเมริกาไปได้หนึ่งลำ ส่วนคนนี้ก็คือซุโบตะหมอประจำเรือคนใหม่ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของหมอด้วยที่ได้มาประจำการอยู่ที่เรือดำน้ำ ซึ่งครั้งแรกก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดซะแล้ว และอีกคนก็คือซูซูกิมาฝึกเป็นผู้ช่วยกัปตัน ซูซูกิเองก็เพิ่งมาประจำการอยู่บนเรือดำน้ำเหมือนกัน และดูเหมือนจะเป็นคนที่มีอายุน้อยสุดด้วย โดยที่ซูซูกิเขาก็มีความฝันอยากเป็นนักดนตรี จึงได้แอบเอาฮาร์โมนิก้าหรือหีบเพลงแบบเป่านั่นแหละครับ ติดตัวขึ้นเรือมาด้วย วันที่ สาม สิงหาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนี้ความหวังเดียวของญี่ปุ่นที่จะต้านฝ่ายพันธมิตรเอาไว้ไม่ให้บุกเข้ามาได้ ก็คือเรือดำน้ำ โดยที่ญี่ปุ่นมีการวางแนวป้องกันเอาไว้ถึง ห้า ชั้น ซึ่งเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ที่กัปตันคุโรโมโตะดูแลอยู่ด่านท้ายสุด แต่ในฐานะด่านท้ายสุด พวกเขากลับมีตอร์ปิโดอยู่แค่ สิบสี่ ลูกซึ่งใช้ไปแล้ว สอง ลูก และตอนนี้จากรายงานดูเหมือนว่าจะมีเรือรบหลายลำวิ่งเข้ามาในรัศมี แต่ด้านหน้าของพวกเขาก็มีเรือ ไอ แปดสิบเอ็ด อยู่ ทุกคนก็หวังเอาไว้ว่ากัปตันอาริโซวาจะจัดการได้ทั้งหมด ซึ่งกัปตันอาริโซวาและกัปตันคุราโมโตะทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน พอพูดถึงเรือ ไอ แปดสิบเอ็ด ก็ทำให้กัปตันคุราโมโตะนึกย้อนกลับไปในตอนที่ทั้งคู่ได้รับตำแหน่งกัปตันเรือใหม่ๆ ทั้งคู่รู้ดีว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเหลือแค่เรือดำน้ำคงไม่มีโอกาสชนะสงครามในครั้งนี้แน่ แต่ถึงจะรู้แบบนั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ และก่อนที่จะออกมาประจำการอยู่ที่เรือดำน้ำชิซุโกะซึ่งเป็นคนรักของคุราโมโตะก็ได้เอาจดหมายมาให้ โดยบอกว่าข้างในมันเป็นเครื่องรางที่จะทำให้ปลอดภัย ชิซุโกะเธอเป็นน้องของอาริโซวาเนื่องจากสงครามแทนที่เธอจะได้เรียนเปียโนต่ออย่างที่ตั้งใจ กลับต้องออกมาเพื่อดูแลเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ของพวกเขาตายจากความโหดร้ายของสงคราม ตัดกลับมาที่เรือดำน้ำหลังจากที่นึกถึงชิซุโกะคุราโมโตะจึงได้มาแกะซองจดหมายดู ซึ่งข้างในมันก็เต็มไปด้วยภาพวาดของเด็กๆที่ชิซุโกะดูแล และยังมีโน้ตเพลงอีกแผ่นหนึ่งที่อยู่ในซองจดหมาย แต่ข้อความที่เขียนเอาไว้ใต้โน้ตเพลง กลับไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น ทำให้คุราโมโตะอ่านไม่ออกว่ามันเขียนว่ายังไง วันนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่รุ่งเช้าของอีกวันเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ตรวจเจอเรือคุ้มกันของศัตรูกัปตันคุราโมโตะได้สั่งให้เตรียมตอร์ปิโดเพื่อโจมตีแต่ก็ยังไม่ได้สั่งยิงพวกเขาก็ตรวจเจอเรืออีกลำกำลังพุ่งตรงมาทางด้านหลังของพวกเขาคุราโมโตะจึงได้ระงับการยิงและสั่งให้นำเรือดำลงแปดสิบเมตรพร้อมกับบอกให้ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกจากระเบิดน้ำลึก เรือพิฆาตของอเมริกาได้กระหน่ำทิ้งระเบิดน้ำลึกใส่เรือดำน้ำของญี่ปุ่นอย่างหนักเรือเริ่มได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดคุราโมโตะเห็นท่าไม่ดีจึงได้สั่งให้ลอยขึ้นเพื่อหลบให้พ้นระยะระเบิดน้ำลึกแต่ดูเหมือนว่ากัปตันเรือพิฆาตของอเมริกาจะรู้แผนจึงได้เตรียมระเบิดน้ำตื้นเอาไว้เหมือนกันเมื่อเป็นแบบนั้นคุราโมโตะจึงได้สั่งให้เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหลอกให้เรือพิฆาตเห็นตำแหน่งจะได้ทิ้งระเบิดน้ำลึกต่อเพราะเมื่อมีการทิ้งระเบิดน้ำลึกโซน่าบนเรือพิฆาตจะมีจุดบอดคุราโมโตะกะจะใช้จังหวะนี้เพื่อหนีแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผนเมื่อทุกอย่างที่คุราโมโตะคิดกัปตันเรือพิฆาตของอเมริกาจะรู้ทันจึงได้หยุดทิ้งระเบิดและรอให้โซน่าตรวจหาตำแหน่งจนสามารถหาเรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด เจอคุราโมโตะจึงทำได้เพียงดำให้ลึกที่สุดเพื่อหลบซ่อนตัวจนสุดท้ายนะครับก็หนีพ้นเรือพิฆาตมาได้ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ยังคงสอดส่องหาศัตรูที่จะผ่านเข้ามาจนเจอเข้ากับเรือบรรทุกของอเมริกันสองลำซึ่งผ่านมาถึงพวกเขาได้ยังไงไม่รู้และทั้งสองลำไม่ได้รับความเสียหายแสดงว่าเรือ ไอ แปดสิบเอ็ด ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเขาอาจจะโดนจัดการไปแล้วแน่กัปตันคุราโมโตะได้สั่งให้เปิดท่อตอร์ปิโดทั้งสี่ช่องเพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้หลังจากเล็งเป้าหมายได้อย่างชัดเจนกัปตันก็ได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดออกไปทั้งหมดสองชุดชุดละสี่ลูกซึ่งตอร์ปิโดก็สามารถจัดการกับเรือบรรทุกทั้งสองลำได้แต่เนื่องจากใช้ตอร์ปิโดไปทั้งหมดแปดลูกเพื่อจัดการกับเรือบรรทุกของศัตรูโทยามะที่เป็นหัวหน้าหน่วยไคเทนจึงมองว่ามันไม่คุ้มเพราะถ้าใช้ไคเทนแค่ลำเดียวก็สามารถจมได้ทั้งขบวนโทยามะจึงบอกกับกัปตันคุราโมโตะไปว่าให้พวกเขาออกไปปฏิบัติการดีกว่าแต่กัปตันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะเสียของ ระหว่างนั้นเรือพิฆาตของอเมริกาก็ตรวจเจอพวกเขาคุราโมโตะจึงได้สั่งให้นำเรือดำลงห้าสิบเมตรแต่เรือพิฆาตก็ไม่ได้โจมตี ไอ เจ็ดสิบเจ็ด และเปลี่ยนเส้นทางไปช่วยคนที่รอดจากเรือบรรทุกที่กำลังจะจมระหว่างที่กำลังช่วยคนที่รอดกัปตันไมค์ของเรือพิฆาตอเมริกันที่เห็นเรือดำน้ำโผล่ขึ้นมาเขาก็ไม่ได้สั่งให้โจมตีแต่ให้เร่งช่วยคนที่รอดก่อนซึ่งทางด้านเรือดำน้ำถึงจะมีโอกาสยิงแต่คุราโมโตะก็ไม่ได้สั่งยิงและปล่อยให้เรือพิฆาตช่วยคนที่กำลังจมน้ำก่อนทั้งสองฝ่ายยังคงไม่มีฝ่ายไหนทำอะไร แต่ตอนนี้กัปตันไมค์รู้แล้วว่าเรือดำน้ำของญี่ปุ่นลำนี้ก็คือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งจมเรืออเมริกันไปแล้วหลายลำและเพียงวันเดียวก็สามารถจมเรือไปได้ถึงสิบเจ็ดลำทำให้กัปตันไมค์ยิ่งต้องการที่จะจัดการกับเรือลำนี้ให้ได้ ส่วนเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด หลังจากที่จมเรือบรรทุกไปได้สองลำก็ได้ออกจากพื้นที่และได้รับรายงานจากศูนย์บัญชาการกองทัพเรือว่าเจอเรือบรรทุกของศัตรูผ่านเข้ามาในรัศมีและเลยจุดที่เรือ ไอ แปดสิบเอ็ด อยู่เข้ามาได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อกับ ไอ แปดสิบเอ็ด ได้ เนื่องจากจุดที่ได้รับสัญญาณครั้งล่าสุดของเรือ ไอ แปดสิบเอ็ด อยู่ไม่ไกลมากและมันก็เป็นเส้นทางที่จะผ่านไปดักเรือของศัตรูที่จะเข้าสู่โอกินาวาคุราโมโตะจึงต้องการที่จะแวะไปดูและเช็คดูจุดที่เรือ ไอ แปดสิบเอ็ด อยู่ล่าสุดและก่อนที่จะออกเดินทางกัปตันก็ได้หยิบกระดาษโน้ตเพลงขึ้นมาและก็ให้ซูซูกิที่พกหีบเพลงขึ้นมาด้วยเป่าให้ทุกคนได้ฟังซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วต่างนึกถึงคนที่อยู่ทางบ้านคนที่พวกเขาต้องกลับไปหาให้ได้ฟังแล้วดูเศร้าอยู่ไม่น้อยและหลังจากที่ซูซูกิเล่นจบกัปตันก็ได้เอาโน้ตเพลงให้หมอช่วยอ่านข้อความที่เขียนต่อท้ายซึ่งมันก็เป็นภาษาอิตาเลียนโดยชื่อเพลงนี้ก็มีชื่อว่าโอไลออนกลางฤดูร้อนซึ่งโอไลออนในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงกลุ่มดาวโอไลออนนั่นแหละครับในจดหมายยังมีข้อความต่อท้ายอีกว่าโอโอไลออนช่วยนำทางคนรักฉันทีอย่าให้เขาหลงทางเมื่อหาทางกลับบ้านหลังจากนั้น ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้ออกเดินทางซึ่งใช้เวลาไม่นานมากก็เดินทางมาถึงจุดที่เรือ ไอ แปดสิบเอ็ด อยู่ล่าสุดโดยที่โซน่าเหมือนจะตรวจเจออะไรบางอย่างซึ่งเป็นเหมือนเสียงเคาะที่อยู่ลึกกว่าร้อยเมตรคุราโมโตะจึงได้สั่งให้นำเรือดำลงใกล้ที่สุดเพื่อฟังให้ชัดโดยเสียงที่คนได้ยินเป็นเสียงเคาะรหัสมอร์สดูเหมือนว่าจะยังมีคนเหลือรอดในเรือ ไอ แปดสิบเอ็ด ซึ่งคนที่เคาะก็คือกัปตันอลิโซวาเพื่อนของคุราโมโตะนั่นเองแต่เสียงเคาะไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นนะครับที่จะได้ยินศัตรูก็อาจจะได้ยินเสียงเหมือนกันเนื่องจากเรือดำน้ำไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือจึงทำให้คุราโมโตะทำอะไรได้ไม่มาก ซูซูกิเขาได้ยื่นเครื่องดนตรีของเขาให้กัปตันคุราโมโตะเพื่อเคาะกลับไปถึงแม้มันจะเสี่ยงที่จะถูกตรวจเจอแต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่จะโต้ตอบกันได้กัปตันอลิโซวาได้เคาะรหัสมอร์สบอกว่าเรือของเขาสตาร์ทไม่ติดและอากาศก็กำลังจะหมดกัปตันอลิโซวารู้ดีว่าเขากับลูกเรือที่เหลือคงไม่รอดแล้วล่ะจึงได้บอกให้คุราโมโตะรีบหนีไปเพราะกับคำสั่งเสียสุดท้ายนั่นก็คือช่วยดูแลน้องสาวของเขาด้วย ระหว่างที่คุราโมโตะกับอลิโซวากำลังติดต่อกันเรือพิฆาตของอเมริกันก็ตรวจเจอพวกเขาดูเหมือนว่ากัปตันไมค์จะเดาเส้นทางของเรือดำน้ำญี่ปุ่นได้แม่นพอมาถึงเรือพิฆาตของอเมริกันก็ไม่รอช้าจัดการทิ้งระเบิดน้ำลึกเพื่อจัดการกับ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ทันทีคุราโมโตะพยายามที่จะพา ไอ เจ็ดสิบเจ็ด หนีแต่ด้วยแรงระเบิดน้ำลึกจำนวนมากที่เรือพิฆาตทิ้งลงมา ทำให้ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ได้รับความเสียหายมีน้ำรั่วเข้ามาในตัวเรือทำให้ลูกเรือต้องรีบพากันหาที่อุดรอยรั่วอย่างเร่งด่วนและมันก็ไม่ได้มีแค่น้ำรั่วเข้ามาเท่านั้นห้องเครื่องตอนนี้ก็เกิดไฟไหม้ทำให้ลูกเรือในห้องเครื่องได้รับบาดเจ็บหนักเพราะโดนไฟไหม้ไปสองคนแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ควบคุมไฟเอาไว้ได้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะเสียหายหนักกว่านี้ หลังจากที่ควบคุมทุกอย่างได้ทุกคนก็ต้องทำให้ทุกอย่างเงียบที่สุดคุราโมโตะต้องการทำให้เรือของอเมริกันคิดว่าทุกคนตายหมดแล้ว โซน่าของเรือพิฆาตตอนนี้ก็หา ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ไม่เจอและคิดว่าน่าจะจมไปแล้วแต่กัปตันไมค์ไม่คิดแบบนั้นและมั่นใจว่า ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ยังอยู่กัปตันไมค์ได้สั่งให้ดับเครื่องยนต์และรอจนกว่าจะตรวจเจอให้มันรู้ไปว่าใครจะอดทนรอได้นานกว่ากันงานนี้ใครขยับก่อนคนนั้นแพ้ ที่กัปตันไมค์อยากจะจัดการกับเรือดำน้ำของญี่ปุ่นให้ได้ก็เพราะว่าเขาอยากจะจัดการกับอาวุธสุดบ้าที่ญี่ปุ่นเรียกกันว่าไคเทนซึ่งมันฆ่าทหารเรือของอเมริกันเป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นก็คือหลานของเขาด้วย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างจอดนิ่งกันกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงแล้วแน่นอนครับว่าเรือพิฆาตดูเหมือนจะได้เปรียบมากกว่าเพราะลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้สูดอากาศอย่างเต็มปอดต่างจากเรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ดูเหมือนว่าอากาศใกล้จะหมดเต็มทีถ้ายังคงจอดแน่นิ่งอยู่แบบนี้ลูกเรือทุกคนก็คงขาดอากาศหายใจจนหมดสติไปซะก่อน ซึ่งหน่วยไคเทนก็ต้องการที่จะออกไปจัดการกับเรือพิฆาตลำนี้ซะให้มันจบๆทำให้คุราโมโตะนึกอะไรขึ้นมาได้แต่แทนที่เขาจะสั่งให้ไคเทนออกปฏิบัติการคุราโมโตะกลับเรียกช่างเครื่องมาพบเนื่องจากไคเทนใช้การหวิดอัดออกซิเจนเอาไว้เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนกัปตันจึงให้ดัดแปลงต่อท่อออกซิเจนออกมาให้กับทุกคนได้อากาศหายใจและมีเวลาซ่อนตัวเพิ่มมากขึ้น ส่วนทางด้านเรือพิฆาตตอนนี้พวกเขาก็ถูกเรียกตัวให้ไปคุ้มกันกองเรือที่เกาะกวมแต่กัปตันไมค์กลับบอกให้ทุกคนทำเป็นไม่ได้ยินยังไงเขาก็จะรอ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อแก้แค้นให้กับเรือหลายลำที่ถูกยิงจมไป ทางด้านเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ถึงจะมีออกซิเจนเพิ่มแต่ก็คงรออยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้กัปตันคุราโมโตะได้รู้จักกัปตันอลิโซวาในตอนที่คุยกันครั้งสุดท้ายว่ากัปตันเรือพิฆาตถนัดซ้ายทำให้ทุกครั้งที่โจมตีเสร็จเขาจะสั่งให้เลี้ยวซ้ายทันทีซึ่งจากรัศมีการเลี้ยวของเรือพิฆาตจะอยู่ที่สามร้อยเมตรคุราโมโตะจึงมีแผนที่จะเลี้ยวไปทางกาบขวาซึ่งเรือดำน้ำมีรัศมีการเลี้ยวแค่ห้าสิบเมตรพอเลี้ยวเสร็จก็จะได้ตำแหน่งยิงตอร์ปิโดกลางลำเรือพอดี เมื่อวางแผนได้แบบนั้นที่เหลือก็อยู่ที่ดวงแล้วล่ะว่ากัปตันเรือพิฆาตจะสั่งให้เลี้ยวซ้ายอย่างที่คิดเอาไว้หรือไม่ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่คุราโมโตะคิดเอาไว้เรือพิฆาตของอเมริกันได้เลี้ยวซ้ายคุราโมโตะจึงสั่งเลี้ยวขวาเพื่อดักทันทีเรือพิฆาตได้เข้ามาในรัศมีการยิงคุราโมโตะจึงได้สั่งให้เตรียมตอร์ปิโดให้พร้อมหลังจากที่ได้ตำแหน่งกลางลำเรือคุราโมโตะก็ได้สั่งให้ยิงทันทีแต่เนื่องจากตอร์ปิโดช่องที่หนึ่งขัดข้องทำให้ยิงออกไปได้แค่สามลูก ส่วนทางด้านเรือพิฆาตตอนนี้โซน่าก็ตรวจเจอตอร์ปิโดแต่ระยะนี้เรือคงหลบไม่พ้นกัปตันไมจึงได้สั่งให้ทิ้งระเบิดสกัดซึ่งระยะนี้แรงระเบิดอาจจะทำให้เรือเสียหายได้เหมือนกันแต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่จะสามารถสกัดตอร์ปิโดเอาไว้ได้ซึ่งมันก็ได้ผลจัดการกับตอร์ปิโดที่เข้ามาได้อย่างหวุดหวิดถึงเรือจะสั่นสะเทือนจากแรงระเบิดแต่ก็ยังคงเอาอยู่ เมื่อรอดพ้นจากตอร์ปิโดมาได้ก็ถึงทีเรือพิฆาตกันบ้างกัปตันไมได้สั่งให้เดินหน้าไล่ล่าทันทีโดยที่กัปตันโคราโมโตะก็ได้สั่งให้ดำลงและลอดใต้ท้องเรือพิฆาตเพื่อหลบแต่เนื่องจากระยะที่ผิดพลาดทำให้ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด กระแทกเข้ากับท้องเรือพิฆาตทำให้เรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด เสียสมดุลและไม่สามารถรักษาระดับได้เรือยังคงดำดิ่งลงเรื่อยๆเครื่องยนต์ก็หยุดทำงานตอนนี้เรือดำลึกเกินขีดความปลอดภัยแรงกดดันมหาศาลทำให้หลอดไฟแตกเกือบทั้งหมดเรือดำดิ่งลงกระแทกพื้นความลึกกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรแรงกระแทกทำให้ตอร์ปิโดที่เหลือหนึ่งลูกที่อยู่ในห้องตอร์ปิโดหล่นลงมากระแทกโมริเนื่องจากน้ำหนักตอร์ปิโดที่หนักมากมันก็ทำให้โมริเขาไม่รอดและนี่ก็เป็นครั้งแรกของกัปตันโคราโมโตะด้วยที่ต้องเสียลูกเรือ เมื่อต้องเสียลูกน้องกัปตันคุราโมโตะจึงได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาได้สั่งให้ทิ้งศพโมริออกจากช่องตอร์ปิโดพร้อมกับน้ำมันและของใช้ที่ไม่จำเป็นออกไปด้วยเพื่อหลอกว่าเรือจมไปแล้วและเนื่องจากที่คุราโมโตะเคยสัญญากับซิซุโกะเอาไว้ว่าจะเก็บรักษาโน้ตเพลงซึ่งเป็นเหมือนเครื่องรางเอาไว้อย่างดีโดยที่จะไม่ยอมให้มันจมไปกับเรืออย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปหรือเปล่าคุราโมโตะจึงได้พับโน้ตเพลงใส่ขวดและปิดเอาไว้อย่างดีเพื่อที่จะปล่อยออกไปในช่องตอร์ปิโดพร้อมกับศพของโมริอย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้องจมไปกับเรือ ศพของโมริกับขวดโน้ตเพลงถูกทหารเรือพิฆาตเก็บกู้ขึ้นมาได้แต่หลังจากที่กัปตันเห็นสภาพขวดและศพก็รู้ทันทีว่าเรือไม่ได้เสียหายเพราะไม่มีรอยไฟไหม้อยู่เลยเขาจะรอจนกว่าจะจัดการได้ ส่วนทางด้านเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ก็ผ่านมากว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วคูโบตะหัวหน้าห้องเครื่องก็ยังไม่สามารถซ่อมเครื่องยนต์ให้กลับมาใช้งานได้ตอนนี้ออกซิเจนก็เริ่มเหลือน้อยคูโบที่อยู่ในหน่วยไคเทนเขาก็เริ่มทนไม่ไหวเขาคิดที่จะแอบเอาไคเทนออกไปจัดการกับเรือพิฆาตเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตใคร ดีที่คูโบตะเห็นซะก่อนจึงได้ห้ามเอาไว้ได้ทันกัปตันโคราโมโตะจึงได้เดินมาบอกกับคูโบว่าเรามาเพื่อรบไม่ได้มาเพื่อตายแต่เนื่องจากมีการยื้อแย่งกันในตอนห้ามคูโบทำให้มีชิ้นส่วนเครื่องมือหล่นกระแทกพื้นและทำให้เกิดเสียงจนโซน่าของเรือพิฆาตตัวเจออเมริกันจึงได้ทิ้งระเบิดน้ำลึกลงมาจัดการกับเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด อีกครั้งแต่เนื่องจากจุดที่เรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด อยู่มันลึกเกินที่ระเบิดน้ำลึกจะลงมาถึงทำให้ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยแต่ถึงแม้ว่าจะรอดพ้นจากแรงระเบิดแต่ถ้าเครื่องยนต์ยังใช้งานไม่ได้พวกเขาก็อาจจะไม่รอดอยู่ดีกัปตันโคราโมโตะได้ออกมาพูดปลุกใจลูกเรือทุกคนพร้อมกับบอกว่าจะใช้ตอร์ปิโดที่เหลือเพียงหนึ่งลูกจัดการกับเรือของศัตรูให้ได้ถ้าทุกคนร่วมใจกันสู้พวกเราจะชนะและจะได้กลับไปที่ญี่ปุ่นเพื่อที่จะได้กินข้าวกันให้อิ่มสักที ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าคูโบตะจะสามารถซ่อมมอเตอร์ให้กลับมาใช้งานได้แล้วซึ่งหมอก็ได้มาช่วยในห้องเครื่องอีกแรงเพราะคนมีไม่พอกัปตันได้สั่งให้ทุกคนประจำสถานีรบเพื่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายพวกเขาจะระเบิดแท้งเก็บอากาศซึ่งถ้าลอยขึ้นในครั้งนี้พวกเขาจะไม่สามารถดำลงได้อีกแล้ว ตอนนี้เรือพิฆาตของอเมริกันก็ตรวจเจอการเคลื่อนไหวใต้น้ำกัปตันไมค์ได้สั่งให้เดินหน้าตามไปจัดการทันทีแต่สิ่งที่เรือพิฆาตตามไปมันไม่ใช่ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด แต่มันเป็นไคเทนเปล่าๆที่ถูกปล่อยออกไปเพื่อเป็นตัวล่อเพื่อให้ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ลอยขึ้นมาโจมตีได้อย่างปลอดภัยตอนนี้เรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำและสามารถเล็งเป้าหมายอย่างเรือพิฆาตได้อย่างชัดเจนเมื่อทุกอย่างพร้อมกัปตันโคราโมโตะก็ได้สั่งให้ยิงตอร์ปิโดทันทีและความหวังเดียวของพวกเขาก็คือตอร์ปิโดลูกสุดท้ายลูกนี้ ตอร์ปิโดได้พุ่งเข้าใส่เป้าหมายอย่างรวดเร็วกว่าที่กัปตันเรือพิฆาตจะรู้ตัวมันก็ไม่ทันแล้วครับกัปตันไมค์ทำได้เพียงหักเลี้ยวเพื่อให้เรือเสียหายน้อยที่สุดและบอกให้ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกตอร์ปิโดพุ่งเข้าใส่ท้ายเรือเต็มๆเรือพิฆาตของอเมริกันได้รับความเสียหายแต่ตอร์ปิโดเพียงลูกเดียวไม่สามารถจมเรือพิฆาตลงได้ตอนนี้เรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ก็กำลังขึ้นสู่ผิวน้ำและอาวุธป้องกันก็ถูกถอดออกเพื่อติดตั้งไคเทนทำให้ตอนนี้เรือดำน้ำ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ไม่มีอาวุธที่จะใช้ป้องกันตัวเองได้เลย ส่วนทางด้านเรือพิฆาตลูกเรือก็กำลังวุ่นวายช่วยกันดับไฟและพวกเขาก็เห็นเรือดำน้ำของญี่ปุ่นโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำรองกัปตันเรือพิฆาตได้สั่งให้เตรียมปืนใหญ่เล็งไปที่เรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด แต่กัปตันไมค์ก็ไม่ยอมสั่งยิงและให้รอลูกเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด สละเรือกันเสร็จก่อนแต่ลูกเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ทุกคนก็ยังไม่ได้ลงจากเรือพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าลูกเรือบนเรือพิฆาตกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจและเพียงแป๊บเดียวเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้รับรายงานจากกองบัญชาการว่าตอนนี้ญี่ปุ่นได้ประกาศยอมแพ้สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ถึงญี่ปุ่นจะประกาศยอมแพ้แต่โทยามะที่เป็นหัวหน้าหน่วยไคเทนเขาก็ไม่ยอมจบโทยามะได้หยิบปืนขึ้นมาจ่อกัปตันโคราโมโตะเพื่อบังคับกัปตันให้สั่งนำเรือพุ่งชนเรือของศัตรูโทยามะที่อยู่ในหน่วยไคเทนเขาถูกปลูกฝังให้ทำลายศัตรูให้ได้มากที่สุดถึงแม้จะต้องตายก็ตาม แต่ระหว่างนั้นเรือพิฆาตก็ได้ส่งสัญญาณมาหาเรือ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด พร้อมกับข้อความซึ่งมันก็เป็นข้อความในโน้ตเพลงของคุโรโมโตะที่อเมริกาเก็บขึ้นมาได้ โอไลออนช่วยนำทางคนรักฉันทีอย่าให้เขาหลงทางเมื่อยามต้องกลับบ้าน เมื่อทุกคนได้รับข้อความที่อเมริกันส่งมาก็ต่างพากันมองไปที่กลุ่มดาวโอไลออนกัปตันจึงพูดกับโทยามะว่านี่มันไม่ได้ปิดฉากแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ต่างหากทำให้โทยามะที่ได้ยินถึงกับร้องไห้ออกมา กัปตันเรือของทั้งสองฝ่ายต่างทำความเคารพซึ่งกันและกันและทุกอย่างก็จบลง หลังจากสิ้นสุดสงครามลูกเรือของ ไอ เจ็ดสิบเจ็ด กลับมาพบปะสังสรรค์กันทุกปีมีแค่กัปตันโคราโมโตะที่ไม่เคยมาพบปะกับทุกคนเลยสักครั้งมันอาจจะเป็นเพราะกัปตันโคราโมโตะอาจจะยังเจ็บปวดไม่หายที่ต้องเสียลูกเรือไปหนึ่งคนในวันนั้น อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook กันอีกช่องทางด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าส่วนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ